วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเพิ่มสถานที่เพื่อใช้ในการแชร์ location ใน Line นะคะ ซึ่งวิธีการเพิ่มสถานที่ที่ ใน Line เนี่ยจะต้อง ทำผ่านแอปที่เรียกว่า Swarm เนาะที่เป็นโลโก้สีส้มๆ เป็นโลโก้รูปผึ้งอันนี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องโหลดเข้ามาในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของเราก่อนเนาะ พอเราโหลดมาแล้วเนี่ยก็ให้ทำการสมัครสมาชิกนะคะ แล้วเราจะได้ตาหน้าตา Account มันจะเป็นการเช็คอินไทม์ไลน์ของเราแหละนะคะว่าเราไปที่ไหนมาบ้างเนาะนะคะ แล้วสถานที่ในการแชร์ location ใน Line เวลาเราแชร์สถานที่ให้เพื่อนให้เพื่อนตาม location เรามาเนี่ย มันจะต้องสร้าง สถานที่จากในแอปนี้แหละนะคะ วิธีการก็คือให้เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะนะคะ อันนี้อันนี้คือหน้าโปรไฟล์ของฟางเนาะ ฟางก็จะคลิกไปที่หน้าเช็คอินนะคะ ก็คลิกไปที่ปุ่มสีส้มข้างล่างนี้เนาะ จากนั้น ให้ กดปุ่ม Change Location ด้านบนเนาะ มันจะ default เป็น Location ที่เราอยู่ใกล้ๆ ตรงนั้นน่ะขึ้นมาให้ก่อน แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการจะเช็คอิน เราต้องการจะสร้างใหม่ก็ให้กดปุ่ม Change Location ตรงนี้เนาะ จากนั้นให้ไถมาล่างสุดเลยนะคะ ข้างล่างสุดมันจะมี คำว่า add a new place นะคะ ก็จิ้มลงไปเลยเนาะ อ่า ตรงนี้แหละคือการเพิ่มสถานที่ใหม่นะคะ ให้เราใส่ชื่อร้านหรือว่าชื่อสถานที่บ้านหรือว่าธุรกิจของเราไปนะคะ อ่า ฟางก็จะตั้งชื่อ ร้านของฟางเนาะ ตั้งเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ให้กดไปที่ Location เนาะ เพื่อ mark pin ว่า สถานที่ของเราอยู่ตรงไหน มันก็จะ default ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาให้เป็นสถานที่ปัจจุบันที่เราอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราอนุญาตให้มันเข้าถึงสถานที่ location ของเราได้นะคะ ฟางก็จะปักไปว่ามันอยู่ประมาณ ตรงนี้แหละนะคะ พอเราแน่ใจเราก็กด confirm map pin ข้างล่างนะคะ อืม แล้วเราก็ระบุ address ลงไปนะคะ บ้านเลขที่หรือว่าสถานที่นั้นๆนะคะ ก็ระบุไปเนาะว่าอยู่ตรงไหน อ่า ฟางก็จะใส่ข้อมูลลงไป แล้วก็มันก็จะขึ้นเป็น Bangkok ตามสถานที่นั้นๆเนาะ รหัสไปรษณีย์ อืม ถนน เดี๋ยวฟางใส่ถนนไปหน่อย โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วหน้านี้ก็กด next step ข้างล่างนะคะ ปุ่มสีส้ม อ่า มันก็ถามว่า เอ่อ สถานที่ที่เนี้ยเป็นหมวดบ้านหรือเปล่า เป็น private หรือเปล่าเนาะ แต่ฟางจะไม่ได้เป็น private เพราะมันคือร้านนะคะ ให้เราใส่ category หรือว่าหมวดหมู่ของสถานที่ของเราเนี่ย กด see all category นะคะ มันก็จะโหลดขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็เลือก category ให้ตรงกับสถานที่ของเรา อย่างของฟางจะเป็น food นะคะ ก็จิ้มไปที่ food แล้วก็drill down ลงไปนะคะ ว่ามันตรงกับประเภทไหนของร้านเราเนี่ย ของฟางจะเป็นขนมหวานผลไม้อะไรแบบนี้เนาะ มี dessert shop dinner donut shop เดี๋ยวลองถ่ายดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง มันค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะ ประเภท อืม มีให้เลือกเยอะมากเลย ฟางขอเลือกเป็นขนมหวานเมื่อกี้ละกัน อ่า พอคลิกเข้าไปขนมหวานมันยังมีให้เลือกต่อว่าเป็นขนมหวานประเภทอะไรเหรอ ใกล้เคียงที่สุดก็เป็น frozen yogurt ละกันนะคะ อ่า มันก็จะระบุเป็น category ของเราเนาะ เป็น primary นะคะ เราก็กด next step ไป step ถัดไปเนาะ มันบอกว่าร้านเนี้ยปูผลไม้และไซรัปอะอยู่ในสถานที่อื่นอีกหรือเปล่า ในกรณีที่เราอยู่ในห้างในสรรพสินค้าอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็กด yes ไปได้แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่อยู่เป็นเป็นตั้งเดี่ยวๆเลย ไม่ได้อยู่ในสถานที่ใหญ่ครอบลงไปอีกก็กด no นะ ของฟางกด no ไปแล้วกัน แล้วมันบอกว่าเป็นแฟรนไชส์หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นแฟรนไชส์ก็กด no ไว้นะ ถ้าใช่ก็กด yes กด no ไป อ่า แล้วมันก็ถามว่าจะตั้งหมุดอันนี้เป็น private หรือเปล่านะคะ เราก็บอกว่าไม่ อันนี้เป็น public เนาะ เพราะเราต้องการจะให้ทุกคนเห็น location ของเรานะคะ ก็กดเป็น no is public เนาะ เป็นสาธารณะ โอเค เท่านี้นะคะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นการ add สถานที่ลงไปในแอป Swarm นะคะ มีกดปุ่ม more detail เพื่อใส่รายละเอียดเพิ่มเติมไปอีกได้นะคะ แล้วการจะแก้ไขหรือว่าใส่ข้อมูลวันเวลาเปิดปิดนะคะ อย่างอันนี้เวลาเปิดปิดร้านเนาะ ถ้าเราบอกว่าเปิดเวลาเท่าไหร่แล้วก็ add ข้อมูลไปนะคะ อย่างอันนี้ก็จะใส่เป็นเปิดเก้าโมง แล้วก็เลือกวันเนาะ เราเปิดกี่วันแล้วก็เลือกไปแล้วก็ add อ่า ประมาณนี้นะคะ เปิดเก้าโมงปิดสองทุ่มนะคะ submit to change ก็คือยืนยันการเปลี่ยนแปลง กด back กลับ มีข้อมูลอื่นๆอีก เราก็ใส่เข้าไปเพิ่มได้เนาะ เช่นแบบมีเมนูอะไรอีกบ้างอันนี้นะคะ เป็นประเภทขนมหวานเนาะ อ่า เราก็ใส่ข้อมูลลงไปเพิ่มเนาะ ถ้ามันมี option ให้เราใส่ อ่า เป็น take away delivery drive thru เป็นบาร์ ต้องจองไหม รับบัตรเครดิตหรือเปล่า มี Wi-Fi หรือเปล่า มีหรือเปล่านะคะ ก็ใส่ข้อมูลไปเพิ่มได้ จริงๆ พวกนี้ก็ใส่ทีหลังก็ได้นะคะ มีเว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ add ลงไปได้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม save อ่า เท่านี้แหละ มันก็จะเป็นการ add สถานที่ลงไปแล้ว แต่ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นทันทีเนาะ เวลาจะเข้าไปในแชร์โลเคชันใน Line เนี่ย เราต้องรอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันถึงจะขึ้นสถานที่ของเรามาให้นะคะ ทีนี้พอหลังจากที่เราปักลงในเว็บ Swarm ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรารอครบจน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ พิกัดมันถึงจะขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้สมมติว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนาะนะคะ ฟางก็จะเข้าไปที่ Line เนาะ แล้วเราก็จะลองแชร์โลเคชันให้เพื่อนดู ก็ไปที่ฟังก์ชันบวก Location นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อร้านของเราที่เราปักไปนะคะ ฟางปักฟูผลไม้และไซรัปเนาะ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เนาะ บ้านเลขที่ตามที่เราใส่ไปเลย แล้วเราก็เลือก แล้วเราก็กดปุ่มแชร์นะคะ อ่ะ มันก็จะขึ้นส่งไปให้เพื่อน เป็นการแชร์โลเคชันใน Line ถ้าเพื่อนจิ้มเข้ามาดูนะคะ ก็จะเห็นว่า อ๋อ เป็นพิกัดนี้นะคะ ที่เราแชร์มานะคะ ซึ่งเขาก็อาจจะ Open in Google Map เพื่อนำทางไปจาก Google Map ต่อก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกคนไม่สงสัยอะไรหรือว่าติดตรงไหนก็คือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะไล่ทยอยตอบให้นะคะ แต่ถ้าโอเค ชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ
Soundstripe.